สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่อง Not Present นะครับ เป็นช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสาร การแก้ไขปัญหาและเทคนิคในการขับ Food Delivery ครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาอบรมโรบินฮูดด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ว่าการอบรมโรบินฮูดนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นบรรยากาศเฉยๆแล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของผมแล้วกันนะครับสำหรับการเริ่มต้นขับโรบินฮูดนะครับ ผมก็ได้มาอบรมอรอบ แปดโมงเช้านะครับของวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับก็มีคนทักกันมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังเดินเข้าไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ และผมก็เตรียมเอกสารทุกอย่างนะครับ อย่างที่เขากำหนดมานะครับ ก็เป็นหน้า book bank นะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำเนาใบขับขี่นะครับสำเนารายการการจดทะเบียนรถ นะครับอตอนนี้ผมก็เดินมายัง ตัวอาคารนะครับ ที่จะทำการอบรมแล้วนะแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะ ผมจำชื่ออาคารไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวอาคารที่อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับพอเมื่อขึ้นมาที่ชั้นสี่เนี่ยนะเขาก็จะมีน้ำให้แจกนะครับ มีน้ำให้แจกแล้วก็ให้เราเนี่ย ดูเอกสารของเรานะครับ ว่าเราเตรียมเอกสารมาครบไหมต่อแถวเข้าคิวกันนะครับ และพอหลังจากนั้นนะ พอ เมื่อต่อแถวเข้าคิวแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เดี๋ยวจะได้รับรหัสพนักงานนะครับ ได้รับรหัสพนักงานจากน้องคนสวยนี่ จริงๆแล้วตอนช่วงเวลาที่ต่อแถวนะครับเขาก็จะมีให้แกะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็จะสแกนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะกรอกข้อมูลเบื้องต้นต่างๆนะครับ และก็รอรับรหัสพนักงานจากน้องคนเสื้อสีชมพูนี้นะครับ คนสวยนี้เลย นะครับ ผมก็จะรอรับจากเขานะครับ ก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนไปให้เขาด้วย ที่สำคัญนะครับ ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงด้วยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับผมก็กรอกรหัสพนักงานลงไปนะครับ และเขาก็จะให้สติกเกอร์นะครับ เป็นรหัสพนักงานนั่นแหละนะครับ แปะไว้ที่หน้าอกเราด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะเข้าไปดูในห้องที่เป็นห้องอบรมกันนะครับ บรรยากาศนะครับ ปกตินะครับจะอบรมรวมกันแต่ของผมนะครับเขาแบ่งออกเป็นสองห้องนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ เพราะว่า ป้องกันการแพร่ระบาดเนาะของโควิดนะครับ เว้นระยะห่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องแบ่งห้องออกไปนะครับ แต่ห้องของผมห้องนี้นะเป็นห้องเล็กนะครับ อ่าตอนนี้พนักงานเขาก็เริ่มจะสอบถามแล้วนะครับว่าอืมเราอะจอดรถที่ไหนนะครับเอารถยนต์จอดมาหรือเปล่าค่าที่จอดรถแพงนะแต่ถ้าจอดมอไซค์นะครับให้ไปจอดตรงที่ ที่ผมจอดกันได้เลยนะครับตรงนั้นจอดฟรีนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับกรอกข้อมูลรหัสพนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จบครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมสำหรับการรอรับการอบรมนั่นเอง นะครับบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ
นะครับอ่ะสามสี่
<laughs> อ่าครับตอนนี้ก็อบรม
สามสี่
เรื่องการไหว้นะครับ
ขอบคุณครับ
การไหว้มารยาทนะครับที่โรบินฮูดสกูต้าเนี่ยเขาเน้นมากเลยนะครับว่า
นะครับใช้งานพี่พี่ไรเดอร์เนี่ยไปส่งของ
อืม พี่ๆไรเดอร์เนี่ยจะต้อง
แต่ละที่เลย
ทำการ
เนี่ยตรงนี้อาจจะแบบเกิดความ
ไหว้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อ
มาถึงส่ง
การแสดงมารยาทนั่นเองเนาะอืม
แต่ ยุคนี้เรามาเป็นแบบว่า
ลูกค้าเขาจะได้พูดปากต่อปากว่าอืมไรเดอร์ของอ่าโรบินฮูดและก็สกูต้าเนี่ยนะครับมีมารยาทดีนะแล้วก็จะใช้บริการของเราต่อไปนะครับก็เลยซ้อมไหว้กันซะหน่อยนะครับ
พอพี่ การใช้ขยะต่อโลกเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับพี่ก็จะได้แบบมีงานต่อไปเรื่อยๆ มันระเหยใช่ไหมครับแล้ว กระดาษเปื่อยนะครับขาดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นการป้องกันนะครับพวกถุงขยะต่างๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็รายการอาหารครบถ้วนนะครับอันนี้ก็ตัวรายการ
เนื้อหาโดยรวมนะครับเขาก็จะบอกถึงมารยาทซะมากกว่านะครับในการทำงานนะ
ท้ายใช้
อืมแล้วก็มีระเบียบข้อบังคับ เล็กๆน้อยๆ
พร้อมกันสามสี่โรบินฮูดขอบคุณครับ
นะครับ
ผมลูกค้า
ท่องซะหน่อยนะครับ
และประทับ
ใครที่ไม่เคยขอบคุณใช้คำว่าขอบคุณลูกค้าเลยนะครับ
แรกนะครับน้ำฟองนะครับเข้าไปได้เลยนะครับ
มาขับโรบินฮูดต้องขอบคุณลูกค้าด้วย
เดี๋ยวจะแจกเสื้อไปเลยสองตัว
ตอนนี้นะครับเป็นการ
สองคนนะครับ
อบรมเสร็จแล้วนะครับเป็นการเตรียมทำข้อสอบนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวและก็ทำข้อสอบได้เลยนะครับ ก็ข้อสอบก็ค่อนข้าง ปานกลางนะผมบอกได้เลยว่าก็มีความละเอียดนะครับ แต่ถ้าใครที่ทำได้คะแนนเต็มสิบห้า
คะแนนแปดสิบห้านะครับแล้วก็สามสิบสองคะแนนขึ้นไป
นะครับก็ สามารถที่จะ รับเสื้อโรบินฮูดฟรีเลยนะครับเสื้อสีเทาอะโรบินฮูดสกูต้านะครับฟรีเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมพร้อมสำหรับการทำข้อสอบอยู่
อ่ะ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆป้ายนะครับที่เข้าตึก สีเขียวสีม่วงนะครับเดี๋ยวฝากรบกวนมาส่งให้แบงค์ที่ข้างหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บด้านนอกออกมานะครับมาเซ็นเอกสารนะครับกับ น้องๆทีมงานสกูต้าได้เลยนะครับ สแกน
ส่วนเนื้อหาที่เขาออกข้อสอบให้เราสอบทำตอนนี้เลย สิบห้าข้อเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราสแกนให้ดูครับสแกน
ก็จะเป็นเนื้อหาที่อบรมมาแล้วนะครับ จากห้องอบรมนี่แหละนะ ก็ถ้าใครตั้งใจฟังนะครับ ก็สามารถที่จะทำข้อสอบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะง่ายหน่อย
ถือว่าทำข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ
นะครับ โอเคครับ สอบเสร็จแล้วผมได้ สิบสี่ เต็ม สิบห้า นะครับ หายไปไหนข้อหนึ่งยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าตัวเองผิดข้อไหนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมก็ยื่นบัตรที่ แลกมานะครับ คืนน้องอบรมเข้าไป นะครับ
พี่ๆใครที่เอาสติกเกอร์แปะอย่างนี้นะครับอย่าลืมจำเลข ตัวเองด้วยนะครับ ตอนแจ้งทางสกูต้านะครับ
หลังจากที่ทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาต่อแถวนะครับ เพื่อรับใบสมัคร ของบริษัทสกูต้านะครับ และก็รับใบยื่นคำร้องขอตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ โดยบริษัทโรบินฮูดนะครับ จะไปตรวจประวัติอาชญากรรมให้เราเลยนะครับ เราก็บอกรหัสพนักงานนะครับ ชื่อนามสกุลไปนะครับ และจะได้ใบนี้มานั่นเองนะครับ ก็ใบนี้นะครับเป็นใบสมัครนะครับ และก็ข้อตกลงในการทำงานของบริษัทสกูต้านะครับ ก็ได้มาแล้วอ่านนิดนึงนะครับ ต่อมาใบที่สองนะครับ ก็เป็นใบขอตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีค่า ตรวจประวัติอาชญากรรม หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าบันทึกเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของผมนะครับ ในการสมัครขับ โรบินฮูดสกูต้านะครับ วันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของช่อง Not Present ครับ นะครับแล้วก็ยื่นเอกสารต่างๆที่เราเตรียมมานะครับให้กับน้องพนักงานได้เลย นะครับ
โอเคครบค่ะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ กลับบ้านได้เลยนะคะออกประตูทางนี้นะคะ
ครับผม ตามนั้นครับน้องกลับบ้านได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการไปสมัครและก็อบรมขับโรบินฮูดและสกูตต้าของผมนะครับแต่
สวัสดีครับ
เห็นข้างหน้าอะไรสีฟ้าๆนะครับ เดินไปดูซะหน่อย ครับตอนนี้ก็มีพนักงานของบริษัทสกูต้านะครับมา จำหน่ายกล่องที่นี่ด้วยนะครับ
ได้ไหมครับ
ตรงนี้ได้
ถ้าซื้อกล่องก็จะมองเห็นงานสกูตต้าเหรอครับ
อ่า พี่แทนคะ
อืมครับ เห็นงานของสกูตต้าด้วย เดี๋ยวถามไว้ก่อนนะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้แปดร้อยบาทค่ะ
แปดร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วและและถ้ากล่องใหม่อะครับ
กล่องแบบใหม่ต้องรอดูออนไลน์ในเว็บค่ะ
แต่ก็จะมีขายเหมือนกันให้กับไรเดอร์สามารถซื้อได้ส่งไปทางไปรษณีย์หรือว่ามาซื้อที่นี่ครับ
ซื้อในเว็บเดี๋ยวเขาส่งให้
อ๋อแต่นี่คือ กล่องแบบเก่า
อันนี้เรามาบริการถึงที่เลย
อืม
เอามาให้ดูด้วย
อ๋ออันนี้น้องอยู่สกูตต้าเหรอครับหรือไงครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วเสื้อล่ะครับเรื่องเสื้อ
เสื้อตอนนี้หมดค่ะต้องสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้นค่ะตอนนี้
อืมเสื้อหมดต้องสั่งซื้อออนไลน์
ค่ะ
อืมครับเดี๋ยวผมขอดูภายในหน่อยเนาะ
ได้ได้ดูในเว็บได้เลยนะคะ
แล้วที่แล้วที่ตึกที่ว่าอะไรนะ
เสื้อของสกูตต้ายังไม่มี
หัวลำโพงตอนนี้มีของค่ะอะไร
อันนี้คือกล่อง
มีค่ะถ้าจะไปซื้อหัวลำโพงก็ได้
แล้วแล้วแล้วอาร์มเนี่ยเหรอครับอาร์ม
<laughs> อันนี้คือกล่องของสกูตต้านะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่
นี่ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะ
หรือว่าเขาให้ออกมา
อ่า
มันถ้าถ้าเมื่อวานก็มีคนมาขอนะคะอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศในการสมัครขับโรบินฮูดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง Not Present ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาลองขับโรบินฮูดให้ดูครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ